Business Line and Life ชีวิตธุรกิจที่มีความสุข ช่วงชีวิตที่มีความสุข ค่ะก็กลับกันมาในช่วงนี้กับคุณดีนะคะ น้องดีนั่นเองนะคะดิฉันจะเรียกชื่อคุณจักริด <laughs> ค่ะ
ถูก
คุณจักริดนะคะ ธุวโขวินิชนะคะ เป็นไงบ้างคะ
สวัสดีครับพี่ม่อน
อ๋อสวัสดีค่ะ
อ่าก็วันนี้อ่าเห็นมีนักวิชาการแล้วก็นักลงทุนเก่งๆหลายคนเนาะมาพูดอ่าใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นคุณทิติเองอ่าคุณวิกิตใช่ไหมครับ
นักวิเคราะห์ค่ะ ค่ะ
อ่าหลายๆคนมาพูดเรื่องของของว่าหุ้นตัวไหนน่าลงทุน
ค่ะ
อ่าแต่วันนี้นะสิ่งที่ผมจะมาเสริมเพิ่มเติมให้นะครับก็คือว่า อ่าวันนี้ถ้าเราจะประสบความสำเร็จเป็นคนรวยได้เนี่ยประสบความสำเร็จในหุ้นได้เนี่ยมันต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนก่อน เหมือนกับหุ้นเนี่ยเวลาซื้อหุ้นปุ๊บเขาก็ต้องรู้จุดออกอยู่ตรงไหนใช่ไหมครับแต่การที่เราจะร่ำรวยในภาพรวมเนี่ยเราก็ต้องมีจุดจุดเป้าหมายของเราเหมือนกัน
อ่ะซื้อหุ้นมีเป้าหมายยังไงคะ
ซื้อหุ้นมีเป้าหมายก็ ต้องรู้ว่าพื้นฐานซื้อราคาที่เท่าไหร่ห้ามเกินราคาที่เท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เวลาขายก็ต้องรู้ว่าอ่ะถ้าราคาเกินนี้แล้วถ้าถ้า fundamental เขาก็จะบอกว่าถ้าราคาเกินนี้แล้วมันเกินมูลค่าเขาก็จะขายไปนี่คือหุ้นใช่ไหมครับแต่ผมก็จะมาพูดภาพรวมว่า
ค่ะ
สำหรับเราจะมั่งคั่งได้เนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเราอยากรวยที่เท่าไหร่
ค่ะ
อย่างแรกก่อนเลยก็คือต้องมีเป้าหมายครับ เป้าหมายเป้าหมายบอกว่าเป้าหมายที่นับวัดได้และเป้าหมายที่ชัดเจนยกตัวอย่างถ้าบอกว่าวันนี้อยากเป็นคนรวย
ครับ
เป้าหมายชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนครับ
เป็นคนรวยชัดเจน อ่า
ชัดเจนว่ารวย
ใช่ใจว่ารวยใช่ไหมแต่รวยที่เท่าไหร่มันนับวัดไม่ได้อะงั้นเป้าหมายที่จะต้องนับวัดได้ก็คือว่าวันนี้คุณอยากรวยที่เท่าไหร่รวยที่สิบล้านถือว่ารวยไหมร้อยล้านถือว่ารวยไหมนี่คืออย่างแรกเป้าหมายที่นับวัดได้
อืมระบุตัวเลขออกมา
อ่า ระบุตัวเลขออกมาใช่
ค่ะค่ะ
แล้วทีนี้ที่จะต้องทำให้มันชัดเจนกว่านั้นด้วยก็คือ รวย โดยระบุเจาะจงจากอะไรถ้าบอกว่ารวยร้อยล้าน รวยจากอะไรอะร้อยล้านงั้นก็ต้องระบุเจาะจงว่ารวยร้อยล้านจากหุ้น เขาจะได้รู้วิธีการนะครับถ้าสมมติรวยร้อยล้านรวยร้อยล้านเฉยๆก็ไม่รู้ว่ารวยยังไงแต่
อืม คือหาทางเดินให้ถูก
ถูกต้องครับ
อืม
งั้นวิธีการตั้งเป้าหมายอย่างแรกอันนี้สำคัญมากเลยนะหลายๆคนคิดว่าเอ้ยเรื่องธรรมดาน่ะแค่มีความรู้ในการลงทุนหุ้นก็พอแล้วไม่พอครับคุณจะต้องมีภาพใหญ่
วางแผนยังไง
วางแผนยังไงก็คือหนึ่ง เป้าหมายที่นับวัดได้สองระบุเจาะจงรวยจากหุ้นร้อยล้านหรือรวยจากทองคำห้าสิบล้านระบุเจาะจงไปนะครับอันนี้คือข้อแรก
อืมระบุเจาะจงค่ะ
อ่า เคลียร์ไหม
ค่ะ เคลียร์ค่ะ
โอเคครับ อันที่สองที่จะต้องมีก็คือ เวลาชัดเจน
ค่ะ
ว่าเราจะถึงเป้าหมายตรงนั้นเมื่อไหร่
อืมค่ะ
ครับบางคนบอกว่าเนี่ยอยากจะรวยจากหุ้นหนึ่งร้อยล้านบาทภายในห้าปี
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วปุ๊บผมก็จะมาถามใหม่ผมก็จะมาถามใหม่ว่า คุณตอนนี้เนี่ยคุณถึงเป้าหมายไหนแล้วเขาบอกอ๋อเป้าหมายผมเหรอ หนึ่งปีผ่านไปใช่ไหมเป้าหมายผมเหรอร้อยล้านภายในห้าปี พออีกสองปีผ่านมาถามใหม่ เป้าหมายคุณคืออะไรรวยร้อยล้านภายในห้าปี ถ้าเราบอกห้าปีเนี่ยมันระบุเจาะจงไม่ชัดเจนครับมันจะต้องบอกวัน ให้ชัดเจนว่าวันที่สิบห้าพฤศจิกายน
ตั้งใจเลย
สองปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าผมจะมีเงินหนึ่งร้อยล้านบาท จากหุ้น
ค่ะค่ะ
ต้องละเอียดขนาดนั้นเลย
คุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะก็ อ๋อ <laughs> ค่ะในเรื่องราวของระยะเวลาก็คือให้ระบุเลยถ้าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมฟังของเราวันนี้ลงทุนกลุ่มปตทวันนี้จะต้องได้ราคาสักสี่ร้อยวันวันไหนอะ <laughs> ระบุได้ไหม
คือของของผมผมไม่สามารถให้รายละเอียดเกี่ยวกับการซื้อหุ้นได้เพราะว่าหุ้นมันลงลงละเอียดใช่ไหมครับผมจะพูดเป็นภาพรวมอ่าผมจะพูดเป็นภาพรวม
ค่ะ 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 ภาพรวม จะได้เอาไปประยุกต์
ถูกต้องครับถูกต้องครับเหมือนกับการลดน้ำหนักเนี่ยถ้าพี่ม่อนบอกว่าเอออยากลดน้ำหนัก
ค่ะค่ะอ๋อค่ะ
แล้วถ้าเกิดพี่ม่อนคิดไปเรื่อยๆอยากลดน้ำหนักเราจะรู้ไหมว่าเราจะลด
ค่ะ ต้องอดอาหาร
ลดน้ำหนักได้เมื่อไหร่
จากสองจานเหลือจานหนึ่งหรือครึ่งจาน
อ่าแล้วต้องบอกอยากลดเท่าไหร่ด้วย
อืม <laughs>
แล้วลดจากอะไรจากออกกำลังกายหรือว่ากินอาหารน้อยลงอย่างที่พี่พูดนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อืม
อ่ะแล้วมีอะไรอีกคะคุณดีเวลาละ
เชียร์นะ ก็ อ่าเวลาเวลาหมดแล้วก็วันนี้ครับสิ่งที่ผมบอกมาก็คือว่า ทำยังไงที่จะทำให้คุณสามารถติดเทอร์โบนะครับผมไม่ได้พูดถึงวิธีการแต่ทำยังไงให้คุณติดเทอร์โบไปถึงเป้าหมายของคุณได้
อ่ะทำไงคะ
ง่ายๆจะมาเรียนโปรแกรมที่ชื่อว่า Fast Track to Wealth อา
ต้องไปเรียน่กับแกเพราะไม่มีเวลานำเสนอตรงนี้อ่ะ
ใช่ก็ เราจะจัดโปรแกรมนี้นะครับวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นะครับ
ค่ะ
วันเสาร์ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นคุณจะได้ติดเทอร์โบในความคิดของคุณให้คุณถึงฝันได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็โปรแกรมนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท สำหรับหกคนแรกนะครับที่ เอส เอ็ม เอส เข้ามาซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับโทรมาที่หรือ เอส เอ็ม เอส มาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า เก้าสอง
เก้าสองเจ็ดศูนย์ครับ
ขอบคุณครับสายตาสั้นครับ
เดี๋ยวคุณวิทย์พูดสิ
อีกทีนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ครับ
คุณไปเรียนไหมคุณยังอายุยังน้อยเผื่อจะได้
ผมผมผมว่าน่าสนใจนะ
เป็นหมื่นเป็นแสนล้านได้
ใช่ตอนนี้ผมอยากจะตั้งเป้าสักพันล้าน
อ่าโอเค
โอ้ยตกเก้าอี้เลยดิฉัน
จากอะไรพันล้านจากอะไร
จากจากเท่าไหร่ตอนนี้ทุนเท่าไหร่คะ
อ๋อตอนนี้ทุนก็เอ่อห้าแสนบวกลบ
อืม
ทำได้ไหมคะคุณดี
ทำได้มันอยู่แล้วจะจะจะได้พันล้านเมื่อไหร่ล่ะ
วางแผนลงทุนยังไงคะอ่ะ
เมื่อไหร่อะครับ เอาสักเมื่อไหร่ดีอะ
เออ
คิดเลยคิดเลยอ่ะอ่ะอ่ะเปิดเลย
วิทย์อยากได้เมื่อไหร่ล่ะ
เอาสามปีแล้วกันครับ
ภายในสามปี
ฮะ ห้าแสนมาสามปีได้เหรอคะ
ทุกอย่างเป็นไปได้ครับ
ได้ไหมครับ
อ๋อเหรอ
ทุกอย่างเป็นไปได้
ใช่ทุกอย่างเป็นไปได้วันนี้ถ้าถ้าเราบอกว่าเราจะ
วิทแรงนะ
ไปถึงดวงดาวแต่เราไม่ถึงดวงดาวไปถึงพระจันทร์โอเคไหม
อ๋อให้มันจึงสักหน่อย
แต่ก่อนอื่นต้องลงทุนไปซื้อคอร์สนี้ก่อน
อ่าแต่การเรียนคอร์สนี้มันไม่มีความเสี่ยงนะครับผมบอกว่าถ้าคุณมาเรียนคอร์สนี้แล้วคุณไม่ชอบหรือว่าคิดว่ามันไม่ได้ผลลัพธ์อย่างที่ผมสัญญาไว้ผม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ยินดีคืนเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
อ๋อเหรอ
ผมมั่นใจในคอร์สนี้มากครับ
อ๋อเหรอผลลัพธ์แต่ว่าผลลัพธ์คุณวิทย์จะเอาพันล้านพัน
ผลลัพธ์พันล้าน
ผลลัพธ์พันล้าน
ล้านนะคุณแต่ถ้าคุณได้แค่ล้านหนึ่งก็เป็นผลลัพธ์ถูกไหมล่ะ
เอางี้ ผมผมให้ผลลัพธ์ว่าคุณสามารถเอาความรู้ที่ได้เรียนรู้ไปเนี่ยสามารถสร้างเงินพันล้านได้ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยใช้ไม่ได้
ไปสร้างรายได้
ก็มาเอาเงินคืนเลย หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทคุ้มไหม
สามปีคุณมาเอากับเขาคืน
สามปี
อ่
ใช่
พันเก้าร้อยนะ
า
ได้ครับได้ครับ
ถูกต้อง
แหมชัดเจนเลยนะ
ชัดเจนครับชัดเจนเพราะผมเชื่อมั่นมาก
สิบปีล่ะสิบปีกว่าจะถึงอะ
สิบปีก็ได้พี่ม่อนมัน
แล้วมาเอากับคุณเนี่ยนะคะ
มันมันอยู่จากมันอยู่จากการตั้งเป้าหมายครับ
ค่ะ ค่ะโอ้โหเดี๋ยว
ไม่ต้องรอสามปีถ้าจบจากคอร์สผมปุ๊บบอกว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้เขาการันตีกันเป็นระยะเวลาเลยนะ
ไม่หนีไปไหนใช่ไหมครับ
ไม่หนีไปไหนครับยังอยู่ที่นี่ครับ บริษัทผมโตโตเร็วมากครับไม่ต้องห่วง
อ่ะวิทย์คุณอยู่กับพี่สามปีนะคุณพันล้านดิฉันก็จะได้รวยกับเขาด้วย
ครับ
ของน้องเขาพันล้านเดี๋ยวดิฉันจะขนาดไหน
โอ้โหของพี่ม่อน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เยอะกว่านี้โอเค
ก่อนไปไปฝันขนาดนั้นเดี๋ยวคุณวิทย์เอาความจริงก่อนซื้อขายทองคำวันนี้เท่าไหร่คะ
ได้ครับ ครับราคาทองคำวันนี้ทองคำแท่งซื้ออยู่ที่ สองหมื่นสี่พันหกร้อย ขายอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ทองคำรูปพรรณซื้ออยู่ที่ สองหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบ ขายอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย อัตราแลกเปลี่ยนประจำวันนี้นะครับค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอยู่ที่ สามสิบเอ็ด ห้าสิบสอง สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบสองสตางค์ถึง สามสิบเอ็ดบาทแปดสิบเจ็ดสตางค์ค่าเงินปอนด์สี่สิบแปดบาทหกสิบห้าสตางค์ถึง สี่สิบเก้าบาทสามสิบห้าสตางค์ค่าเงินยูโรอยู่ที่ สี่สิบบาทเก้าสตางค์ถึง สี่สิบบาทหกสิบแปดสตางค์ค่าเงินเยนในอัตราเอ่อร้อยเยนซื้ออยู่ที่ สี่สิบบาทเจ็ดสิบแปดสตางค์ เอ่อขายอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดบาทหกสิบหกสตางค์ครับ ค่าเงินดอลลาร์สิงคโปร์ อยู่ที่ ยี่สิบสี่บาทถึงหก ยี่สิบสี่บาทหกสิบสองสตางค์ถึง ยี่สิบสี่บาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ครับ ดัชนีตลาดเอเชียภายในวันนี้ ญี่ปุ่น บวกขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เอ่อยี่สิบห้ายี่สิบห้าจุดฮ่องกงฮั่งเส็งฮ่องกงบวกขึ้นมา
ยี่สิบห้าจุด
หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด จุดสิงคโปร์บวกขึ้นมา ยี่สิบเจ็ด จุดเกาหลี เกาหลีใต้ลบไป เจ็ด จุดและไต้หวันบวกขึ้นมา เก้า จุดครับดัชนีตลาดหุ้นไทยวันนี้ปิดที่ ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว หนึ่งพัน ห้าสิบเอ็ด จุดหกสาม จุด สูงสุดที่ หนึ่งพันห้าสิบแปดจุดเก้าสาม ต่ำสุดที่ หนึ่งพัน ห้าสิบจุดห้าสี่ แกว่งในกรอบสั้นๆลบไป หนึ่งจุดสี่หนึ่ง ครับปริมาณวอลลุ่ม ค่อนข้างโอเคประมาณ สองหมื่น ล้านครับ สองหมื่นห้าพัน ล้าน
ค่ะ
หลัก
ห้าอันดับค่ะ
หลักทรัพย์ห้าอันดับแนะนำวันห้าอันดับสูงสุดมูลค่าการซื้อขายสูงสุดภายในวันนี้ อันดับแรกบ้านปูบวกสิบบาทปตท ปิดที่สามร้อยยี่สิบสี่บาทไม่เปลี่ยนแปลงครับ K-Bank ลบไปหนึ่งบาทปิดที่หนึ่งร้อยสิบห้าบาท Advance บวกขึ้นมาสองบาทปิดที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกบาท พี ที ที อี พี หรือปตท.สผ.ลบไปสองบาทปิดที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทครับ
อืมค่ะนั่นก็เป็นห้าอันดับหุ้นนะคะปตทยังโดนยันไว้นะคะเหมือนที่ทางคุณทิติพูดถึงนะคะแต่ว่าทางภาพรวมภาพยาวที่เกิดขึ้นหุ้นกลุ่มพลังงานเองนักวิเคราะห์ก็แนะนำอยู่นะคะคุณดีซื้อมั่งนะ ซื้อหุ้นกลุ่มพลังงานเขาบอกเป็น proxy ของประเทศไทย
โอเคครับ
ช่วยกันหน่อยจะได้สร้างความเชื่อมั่น
ได้เลยครับ
ก็
พี่ม่อนถือหุ้นไว้แล้วใช่ไหมเลยอยากให้ผมซื้อ
ก็ รวยแสนล้าน
โอเค
โอเค ค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนั่นก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นประจำวันจันทร์ถึงศุกร์ตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีข้อมูลและพรุ่งนี้ตามหุ้นเด็ดๆจากทางด้านบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสว่าหุ้นตัวที่เขาแนะนำเมื่ออาทิตย์ที่แล้วทำไมมันขึ้นแรงขนาดนี้พรุ่งนี้ตามกันไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณดีแล้วก็คุณวิทย์ดิฉันขอให้คุณผู้ฟังมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ